ความเป็นจริงรักเจ้าได้ตามความเป็นจริง เราก็ยังทำได้แต่สังคมไทยไม่ทำ เรานิยมเจ้าอย่างไม่มีเหตุมีผลเรานิยมเจ้าแบบโกหกโกไหว้เรานิยมเจ้าแบบเกินจริงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเรานิยมเจ้ากันแบบนี้เนี่ยมันก็ก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมามากมาย มันมีปัญหาอะไรที่ผม เท่าที่เราเห็นก่อนนั้นนี่ผมคิดว่ามันมี4ปัญหาไปอย่างน้อยแล้วเดี๋ยวปัญหาเรื่องศาลจะเป็นปัญหาที่5เอา4ปัญหาแรกก่อนนะครับ
ทำเบอร์คุณหาย
ปัญหา4ข้อข้อ1เนี่ยนะ
นำบัตรไม่ทำไม
ถ้าเราถามในระบบประชาธิปไตยที่เป็นจริงเนี่ย เราต้องทราบกันนะว่าอธิปไตยต้องเป็นของประชาชน ประชาชนเป็นผู้เจ้าของอำนาจสูงสุด ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปล่อ
เราลองคิดในสังคมไทยสิ เรามาถามกันตรงๆสิว่า อำนาจสูงสุดอยู่ที่ประชาชนหรือไม่
เบอร์ผมคุณมีใช่ไหม
ในความเห็นของผู้นิยมเจ้าสุดขั้วนะฮะ ไม่ได้เลยนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยนะเมื่อปี17พรรคสังคมนิยมเคยเสนอคำขวัญว่าประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ นะ พวกกวายหวาพวกสื่อมวลชนในสมัยถามว่าถ้าประชาชนเป็นใหญ่ก็จะเอาพระมหากษัตริย์ไปไว้ที่ไหน <laughs> นะเพราะฉะนั้นนี่เห็นได้ชัดนะว่า อย่างนี้ในทางวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแบบนี้เขาเรียกว่าอำนาจคู่ อำนาจคู่คือหนึ่งคุณอ้างประชาชนแต่สองคุณก็บอกว่าอำนาจสูงสุดนะเป็นนะ พระองค์ต้องรักษาไว้อะไรแบบนี้วุ่นวายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอำนาจคู่อย่างเงี้ย มันคงอยู่ตลอดเวลาแต่มันเป็นอำนาจคู่ที่ไม่จริง เพราะว่าด้วยอุดมการณ์นิยมเจ้าที่ปกคลุมสังคมเนี่ยนะครับพอถามจริงๆว่าใครเป็นเจ้าของอำนาจนั้นประชาชนถอย ประชาชนต้องถอยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า อันนี้เป็นปัญหาประการที่หนึ่งของอุดมการณ์แบบข้างเจ้าก็คือทำให้ประชาชนไม่ได้เข้าถึงอำนาจนั้นอำนาจสูงสุดกลายเป็นของ ที่อยู่นอกเหนือประชาชนนะฮะ อันที่สองประการของปัญหาอุดมการณ์ข้างเจ้า นี่อีกนั่นแหละนะครับ คือเรื่องแผ่นดิน ในอุดมการณ์ประชาธิปไตยตามที่ดีสัญญาประชาคม ประชาชนเป็นเจ้าของแผ่นดิน ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ ดังนั้นประเทศเป็นประชาชนทั้งหมดเป็นเจ้าของ ดังนั้นการไล่ประชาชนคนหนึ่งออกจากแผ่นดินจึงทำไม่ได้เพราะประชาชนเป็นเจ้าของโดยร่วมกัน แต่ในอุดมการณ์แบบข้างเจ้า ประชาชนไม่ใช่ของแผ่นดินหรือเปล่า ประชาชนไม่ได้เป็นเจ้าของประชาชนเป็นผู้อาศัย ในแผ่นดิน นะ เมื่อการที่ประชาชนเป็นผู้อาศัยเนี่ยมันไปอิงกับอุดมการณ์อีกแบบหนึ่งก็คือการบอกการอธิบายว่าบุญบารมีในแผ่นดินนั้นเป็นของคนคนเดียว คนคนเดียวเท่านั้นที่มีบุญที่สุดในแผ่นดินประชาชนพึ่งเป็นผู้พึ่งบุญเขาเรียกศัพท์เก๋ๆเขาเรียกว่าพึ่งพระบรมโพธิสมภาร นะฮะเพราะฉะนั้นนี่ประชาชนจึงไม่ได้เป็นเจ้าของแผ่นดิน เมื่อประชาชนไม่ได้เป็นเจ้าของแผ่นดินประชาชนกลายเป็นผู้อาศัยในแผ่นดินของตัวเองดังนั้นเนี่ยมันจึงได้เกิดอุดมการณ์ขึ้นแนวคิดบอกว่าถ้าเองไม่รักพ่อเองไปอยู่แผ่นดินอื่น ใช่ไหมฮะ นะเองนะแผ่นดินนี่ของพ่อนะเพราะเองต้องรัก อันนี้ที่ถามจริงๆมันเป็นประชาธิปไตยไหม นั่นมันถูกหรือเปล่าฮะว่านั้นในการที่ บอกว่าในอุดมการณ์ทางความคิดใดๆก็ตามที่บอกว่าแผ่นดินอันนี้เนี่ยนะทั้งแผ่นดินเนี่ยเป็นของคนคนเดียวประชาชน60 ล้านคนเป็นผู้อาศัย นะเหมือนนกอาศัยอยู่ใต้ใบโพธิ์อะไรเนี่ยมันไม่ถูกหรอกนะฮะ นะเพราะฉะนั้นนั้นเป็นปัญหาที่สองนะฮะ ปัญหาอันที่สามนะอาจารย์สมศักดิ์หลายๆคนน่าจะพูดมาแล้วก็คือ เรามีการโฆษณาแบบด้านเดียว โฆษณาด้านเดียว โฆษณาด้านเดียวนี่ไม่ใช่ วิทยุโทรทัศน์2 ทุ่มข่าว2 ทุ่มเท่านั้นนะหมายถึงใส่เข้าไปในหลักสูตร ในโรงเรียนทุกระดับชั้นตั้งแต่ชั้นประถม ลูกผมอยู่ป.3 มีหลักสูตรในหลักสูตรหนังสือสังคมมีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว นะใส่เข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะ นั่นก็ทั้งโตขึ้นนะมาสมมุติกันนั่งเล่นนะว่าถ้า ในประเทศประชาธิปไตยเป็นประเทศที่ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณจอมเพชรประดับสมมติโทษทีนะฮะ ต้องการจะโฆษณา ตัวเองตั้งแต่2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม คุณจอมต้องจ่ายเงินซื้อโฆษณาขนาดไหนฮะ แล้วถ้าสมมติคุณจอมต้องการโฆษณาทุกวันภายในเวลา1 ปี คุณจอมต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงสามารถซื้อเวลา โทรทัศน์ทุกช่องโฆษณา2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม สังคมไทยใช้สิทธิ์อะไรในการโฆษณาใครต่อใครฟรีๆโดยไม่ต้องเสียตังค์ อยู่ทุกวันทุกวัน นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิทธิ์อย่างนี้เนี่ยมันการใช้สิทธิ์ลักษณะนี้มันถูกไหม มันถูกหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเราคุ้นกันใช่ไหม เราทุกคนคุ้นเคยทุกคนคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง นะ เราไม่เคยถามนะเราไม่เคยถามว่ามันถูกหรือไม่ แต่สมมุติว่าคุณทักษิณมาทำสิเป็นเรื่อง <laughs> เฮ้ยมึงทำงี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะมันทำไม่ได้นะฮะทำได้คนเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นนะผมคิดว่า ถามเขาไม่เคยถามกันว่าการทำอย่างนี้มันถูกไหม ในประเทศอื่นเขามีกันหรือเปล่าเขาทำกันอย่างนี้หรือเปล่า นะฮะ ในอังกฤษเนี่ย ไม่มีนะฮะที่สมเด็จพระราชินีจะมาออกทีวีอะไรแบบนี้ พระราชินีจะออกทีวีในงานที่เป็นพิธีกรรมของรัฐ และออกอย่างเป็นทางการของรัฐเท่านั้นนะทั้งเรื่องส่วนตัวก็เท่าคนอื่น นะถ้าไปออกเรื่องส่วนตัวเจ้าฟ้าชายชาญจะไป มีเมียคนนู้นจะไปทำอะไรไอ้นู่นเนี่ยนะครับก็เหมือนกับดาราทั่วไปนะเท่ากับแซมยุคนันท์ก็คนอื่นๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะมันผมคิดว่าเราไม่เคยถามกันว่า นี่คือการโฆษณาด้านเดียวโฆษณาด้านเดียวทุกวันทุกวันทุกวัน จนทำให้คนไม่กล้าคิดด้านอื่น นะการคิดด้านอื่นนะฮะเอ้ย พอคิดปั๊บคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราคิดผิดเปล่าวะ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าเราต้องคิดอย่างนี้นี่หว่าเราต้องคิดแบบ A นะฮะพอวันหนึ่งก็บอกเอ๊ะ A A บอกว่าหรือ not A เฮ้ยไม่ได้ว่าต้อง A เว้ย <laughs> ถ้าไม่ A ผิดแน่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคนไทยคุ้นเคยกับการคิดแบบนี้นะครับ จนกระทั่งแบบมันกลายเป็นส่วนหนึ่ง โดยที่เขาไม่เคยตั้งคำถามนะคนไทยจึงคุ้นกับการคิดแบบด้านเดียวและ จากที่อันที่สามนี้จะนำมาสู่ข้อสี่ทำให้ระบบคิดเราไม่เป็นวิทยาศาสตร์โดยเราไม่รู้ตัว ทุกคนรู้หมดนะฮะว่ามนุษย์ธรรมดาสามัญเนี่ยเราก็ต้องมีด้านดีด้านชั่วนะฮะมีมนุษย์คนไหนไหมที่มีด้านดีดีด้านเดียวไม่มีด้านชั่ว มีไหม แล้วทำไมเราเชื่อว่ามีมนุษย์คนหนึ่งที่มีด้านดีด้านเดียวไม่มีด้านชั่วเลย ทำไมเราถึงเชื่อว่ามีคนคนหนึ่งมีความสามารถทุกอย่างนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่า เขาท่านมีหรือท่านไม่มีนะแต่ผมปัญหาอยู่ที่ตัวอุดมการณ์ว่าอุดมการณ์แบบนี้มันผิดมันไม่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่เป็นจริงทำไมเขาไม่บอกกันจริงๆล่ะ เราบอกกันแบบมนุษย์จริงๆได้ไหมว่าเขาว่าคนนี้เก่งด้านนี้คนนั้นก็เก่งด้านนั้นไอ้คนนั้นไม่เก่งด้านนี้อย่างนี้ไม่ได้เหรอ ใช่ไหมคือเราทั้งผมคิดว่าเราเริ่มต้นจากความเป็นจริงเนี่ย นะมันจะดีกว่านี้ใช่ไหม ใช่ไหมแต่นี่ไม่เลยแล้วสุดท้ายมันก็ทำให้ เราสังคมไทยทั้งสังคมเราก็คิดกันไม่มีวิทยาศาสตร์เราก็คิดอะไรโง่ๆเราก็คิดอะไรด้านเดียวแล้วเราก็เชื่ออะไรด้านเดียวหมด พอใครไม่เชื่อด้านเดียวพอใครเริ่มตั้งคำถามเอ๊ะว่ามันเป็นด้านเดียวอย่างนี้เหรอไอ้คนนั้นกลายเป็นคนแปลก นะกลับกลายเป็นงั้นไปคนที่คิดเป็นระบบคนที่คิดเป็นวิทยาศาสตร์กลายเป็นคนแปลก คนที่คิดด้านเดียวเชื่ออะไรอย่างด้านเดียวคิดอะไรง่ายๆคิดอะไรแบบ simple กลายเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นั่นนี่ผมคิดว่านี่คือปัญหาหลักของความคิดข้างเจ้าในสังคมไทย นี่เป็นปัญหาหลักนะฮะช่วยกันโง่ช่วยกันปิดหูปิดตาทำให้ตัวเองด้านเดียวก็ทำไม่ใช่ตัวเองด้านเดียวไม่พอยังชวนคนอื่นด้านเดียวชวนคนอื่นโง่ไปหมดทั้งสังคม ผมคิดว่าตรงนี้เป็นผมคิดว่าเพราะอะไรคือจุดอ่อนร้ายที่สุดเนี่ยของความคิดแบบข้างเจ้าคำตอบคือทำให้คนโง่ ทำให้ความคิดประชาชนไทยก้าวไม่ไปถึงไหน นะเข้าไปถึงยุคจรวดยุคดาวเทียมยุคไงเนี่ยนะเราก็ยังนะอะไรนะ กราบล้อกราบยังกราบยางรถยนต์กันอยู่ <laughs> นะฮะมัน นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันคราวนี้ผมคิดว่าอันนั้นเป็นปัญหา คราวนี้ผมยกโยงมาสู่กรณีสมยศ ผมคิดกรณีสมยศนี่ตอนนี้เราเห็นปัญหาใหม่ปัญหาที่ห้าซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะฮะ ก็คือความไม่ยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรม นะหรือความอยุติธรรมหรือพูดให้ตรงๆก็คือความไม่ยุติธรรมของศาล คราวนี้ เรา ความไม่ยุติธรรมเนี่ยเห็นได้ชัดเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างคดีสมยศแล้วว่าความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่กระบวนการตีความ ความผิดกรณี112เป็นตัวอย่างที่ดีของความไม่ยุติธรรมอันนี้นะฮะจริงๆมันมีเรื่องอื่นที่ไม่ยุติธรรมนะแต่อันนั้นอาจจะเอาไว้คราวหลังอย่างเช่นกรณีที่เล่นคนเสื้อแดงเรื่องผู้หญิงยิงฮอเรื่องเผาศาลากลางอะไรอันนั้นจริงๆมันมีกระบวนการไม่เป็นธรรมอยู่จมเลยแต่นั่นคงเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวพูดโอกาสหลังกรณีคุณสมยศเราพูดเรื่อง112กรณี112เนี่ยมันสะท้อนในความไม่เป็นธรรมจำนวนมากที่เกิดขึ้นโดยศาลและผู้พิพากษา นะมันสะท้อนให้เห็นว่า ทำให้กับผู้ศาลและผู้พิพากษานะจริงๆก็น่าจะเป็นมนุษย์เหมือนเราเนี่ยแต่กลายเป็นคนใจดำอำมหิต อำมหิตมากนะฮะลองนึกดูว่าการตัดสิน คดีของอากงให้ติดให้จำคุก20 ปีพูดตรงๆก็คือตัดสินให้ถ้าเอากันอย่างนี้จริงๆนะฮะ ตายในคุก กรณีคุณสุขชัยด่านพระนนุสรณ์ศาลเล่น6 คดี7 คดีถ้าเอาตามนี้จริงๆนะฮะตายในคุก ตายในคุกทั้งนั้นนะกรณีดาวตอร์ปิโด มีปัญหากาม เป็นแผลต้องการผ่าตัดไม่ยอมให้ออกมาผ่าตัดนะให้รักษากันไปเองตามมีตามเกิดกินแอสไพรินกันอยู่ในคุกเนี่ยนะฮะ คดีอันนี้เนี่ยมันทำให้เห็นศาลนี่เป็นคนใจดำอำมหิต อำมหิตมากนะฮะ นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้การตัดสินโทษเอาคนบริสุทธิ์เข้าคุกนี่ก็อำมหิตอยู่แล้ว แต่นี่ ยังอำมหิตมากกว่านั้นอีกนะคดีหมิ่นประมาทด้วยวาจาเนี่ยนะครับประเทศอื่นเขาลงโทษกันแค่ปรับ นะฮะเพราะไม่ได้ฆ่าใครไม่ได้ฆ่ายาเสพติดไม่ได้อะไรเนี่ยนะอย่างมากก็ลงโทษปรับนะฮะก็นะฮะ แต่ว่า บ้านเราก็เอาติดคุกกันตายในคุกนี่นะ ด้วยคดีเรื่องกบฏน้ำลายหรืออะไรนะหมิ่นก็ด้วยวาจาเนี่ยนะ มันไม่ถูกหรอก แล้วความไม่ถูกทั้งหมดนี้ดำรงอยู่ได้ยังไง คำตอบง่ายๆคือศาลและผู้พิพากษาทั้งหมดนั้นอยู่ภายใต้อุดมการณ์แบบข้างเจ้า โยงกันเลยนะครับโยงกันเลย เพราะฉะนั้นศาลและผู้พิพากษาเหล่านี้ก็รู้สึกเหมือนกันนะว่า ถ้ามาแตะต้องอะไรอันนี้นะครับ ของรักของห่วงของเขาเนี่ยต้องเล่นงานให้ตายต้องเล่นงานให้คางเหลืองต้องอย่าให้มันแบบ ผุดออกมาได้นะครับ ในอุดนะแต่อย่าลืมนะว่า ไอ้การเล่นงานอย่างนี้เนี่ยนะ ทั้งหมดนี่คือหน้าไหวหลังออกหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมคิดว่าผู้พิพากษาแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยนะครับผมว่ารับหลังก็นินทาเหมือนชาวบ้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราพร้อมที่จะรับการหมายถึงทั้งสังคมเนี่ยมันกลายเป็นสังคมตองแหลตามสังคมแบบนี้ก็คือถ้านินทากันเอ้ยคุยกันเอ้ยตอนโต๊ะกินข้าวกิน บอกไงโต๊ะกาแฟไม่เป็นไรแต่พอมาพูด โอ้โหเอากันถึงตายนะพอมาพูดในที่เปิดเผยแล้วพูดจริงหรือพูดไม่จริงก็ไม่รู้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกกันเมื่อกี้เนี่ยหลายคดีเนี่ยนะครับหลักฐานอ่อนแล้วก็ไม่จริงกรณีของสมยศเนี่ยพวกเราทราบกันดีว่าหลักฐานอ่อนมากสมยศไม่ได้เขียนคนอื่นเขียนสมยศเป็นบก.แต่เล่นมาเล่นงานสมยศเนี่ยนะครับทั้งหมดนี่เป็นเรื่องอ่อนทั้งนั้น ทั้งหมดเนี่ยนะครับโดยสรุปกันเนี่ยผมคิดว่ามันชี้เห็นปัญหาใหญ่มากๆของสังคมไทย ก็คือปัญหาการครอบงำของอุดมการณ์ข้างเจ้าเนี่ยนะครับนะ อุดมการณ์ที่มันเป็นที่มันอธิบายหรือว่ามัน เป็นชุดความคิดที่มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์หนึ่งชุด นะแต่ว่ามันถ่ายทอด มันถูกสร้างขึ้นมานะมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ครอบงำความคิดและอย่างนะมันทำให้สังคมไทยเนี่ยครับ กลายเป็นสังคมที่ล้าหลังโดยที่เราไม่รู้ตัว นะครับล้าหลังอะไรล้าหลังทางความคิดล้าหลังทางวัฒนธรรม เราไปไหนไม่ได้หรอกถ้าเราจะคิดกันอยู่แบบนี้นะครับถ้าเราไม่สามารถจะทะลวงกรอบไม่สามารถที่จะหรือพูดง่ายก็พูดในกรอบขอบข่ายที่เราจะพูดถึงก็ได้ ความเป็นธรรมทางสังคมเนี่ยอย่างแท้จริงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยภายใต้กรอบความคิดแบบนี้ ประชาธิปไตยที่แท้จริงเกิดไม่ได้ในกรอบความคิดแบบนี้ ถ้าเราจะเอาประชาธิปไตยและความเป็นธรรมให้เป็นจริง เราต้องทำลายกรอบทางความคิด นะคุณสมยศเป็นตัวอย่างของหนึ่งในนักต่อสู้ในกระบวนการทำลายกรอบความคิดอันนี้ครับก็ขอบคุณครับน่าดูนะ
ขอบคุณอาจารย์สุธาชัยนะครับ อาจารย์ก็ได้ไขปริศนาว่าในสังคมไทยความ ยุติธรรมหายไปไหน การแสวงหาความยุติธรรม ทำไมเรายังคงต้องเรียกร้องกันอยู่ต่อไปนะครับ อาจารย์ก็พูดไว้ชัดเจนนะครับ อุดมการณ์ของการคลั่งเจ้าแบบสุดขั้วคือกระบวนการหรืออุดมการณ์ที่ทำให้ความยุติธรรมในสังคมไทยมันหายไปนะครับ แล้วก็ที่ น่าเป็นกังวลแล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าเสียใจอย่างยิ่งสำหรับกระบวนการยุติธรรมในบ้านเราที่ศาลก็ตกอยู่ภายใต้อุดมการณ์คลั่งเจ้าอย่างขาดสติอย่างเกินจริงอย่างที่อาจารย์ว่าไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใน